ให้เวลาตัวเองได้อยู่คนเดียวและค้นพบสิ่งที่ใจต้องการบ้าง ชีวิตคู่เนี่ย คนในอยากออก คนนอกก็อยากเข้านะคะ แต่ต่างก็มีข้อดีข้อเสียไปคนละอย่างแหละค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วชีวิตคู่ยุ่งเหยิง ลองหันหลังให้ความวุ่นวาย และผู้คนที่รายล้อมอยู่ซะบ้างนะคะ แล้วลองมาทำความคุ้นเคยกับตัวเองดู ทิ้งตัวเองให้อยู่ลำพังอีกครั้ง เพื่อค้นพบสิ่งที่ใจเราต้องการ มีวิธีไหนบ้าง วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง มีคำตอบมาให้ค่ะ ถามตัวเองก่อนว่าทำไมต้องอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวจะทำให้คุณได้ผ่อนคลายค่ะ เพราะว่ามันให้โอกาสคุณได้วางปัญหาต่างๆได้ชั่วขณะ แล้วก็รู้สึกสบายๆกับตัวเองมากขึ้น คุณจะได้เรียนรู้ที่จะเป็นอิสระและพึ่งพาตัวเอง นั่นคือเป้าหมายอันควรค่า และก็เข้าใกล้มันให้มากที่สุดนะคะ การเพิ่มเวลาให้อยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียว เป็นเอกราชทางความคิด และก็การใช้ชีวิตนะคะมันจะพัฒนาสำนึกที่มั่นคงต่อตัวเอง และวิธีการที่คุณจะสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆรอบข้างได้ค่ะ คุณจะสามารถมองสิ่งต่างๆให้ชัดเจนขึ้นค่ะ และมองเวลาในแต่ละวัน สัปดาห์ และปี เป็นการใคร่ครวญว่าชีวิตคุณกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน และเมื่อปราศจากอิทธิพลของคนอื่นแล้ว คุณก็จะเป็นอิสระและสามารถประเมินได้ว่าอะไรสำคัญต่อคุณ คุณได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำค่ะบางทีส่วนที่ดีที่สุดของการอยู่คนเดียวนั่นก็คือคุณจะได้เลือกหนังที่อยากดู กินของที่อยากกิน เมื่อคนอื่นอยู่กับคุณ พวกเขาจะมีอิทธิพลต่อรายละเอียดของชีวิตของคุณในบางระดับ ฉะนั้นการอยู่คนเดียว คุณสามารถทำได้ทุกอย่างค่ะ สอง เมื่อถามตัวเองแล้วว่าทำไมต้องอยู่คนเดียว แล้วคุณจะทำอะไรดี โดยหลักๆแล้วไอเดียก็คือการเปลี่ยนจุดสนใจจากคนอื่นมาอยู่ที่ตัวเองสักระยะหนึ่งค่ะคุณอาจจะเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อย สักวันละ สิบห้า นาที ก่อนจะเพิ่มขึ้นเป็นการอยู่คนเดียวตลอดทั้งวัน และนี่คือสิ่งที่แสนรื่นรมสำหรับการอยู่คนเดียว อย่างเช่น คุณได้ออกกำลังกาย การออกกำลังกายกลางแจ้งที่พาคุณไปที่ไหนสักแห่ง อย่างเช่นการวิ่ง ปั่นจักรยาน ตีกอล์ฟ ขี่ม้า จะให้ความสดชื่นเป็นพิเศษค่ะ เพราะมันจะทำให้ความรู้สึกถึงการเป็นอิสระอย่างแท้จริงการเข้าหาธรรมชาติไปสวนสาธารณะหามุมสบายๆที่จะไม่พบผู้คน สามารถทำให้เราดื่มด่ำกับสภาพแวดล้อมได้ หรือบางทีการอยู่บ้านปิดโทรศัพท์ และทำอะไรก็ตามที่ต้องทำแต่ไม่มีเวลาสักที อันนี้เป็นเวลาที่เริ่มต้นได้แล้วล่ะค่ะ กวาดลานบ้าน ทำความสะอาดบ้าน ล้างรถ ล้วนเป็นกิจกรรมของการอยู่บ้านที่ชวนให้เราอยู่คนเดียวแบบมีประโยชน์ค่ะไม่ว่าคุณจะเริ่มการอยู่คนเดียวด้วยการไปเดินห้างหรือการหลีกลี้หนีผู้อื่นไปอยู่คนเดียวในช่วงสุดสัปดาห์ นั่นเป็นการเริ่มต้นอยู่คนเดียวแบบมีคุณค่านะคะ แต่คุณควรจะบอกตัวเองทุกครั้งว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ควรจะให้เวลาตัวเองได้อยู่คนเดียว หยุดคิดเรื่องของโลกรอบตัว ให้หันมาโฟกัสที่ตัวเราเองบ้างค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ